สวัสดีครับพบกับทางช่อง hackautospeed channel นะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู ปัญหาของรถ RC นะครับ รถ RC คันนี้ก็คือ มีปัญหาสตาร์ทติดยาก ไฟมีไฟแรง น้ำมัน ลง คาบูนะครับ ซีลเครื่อง ตอนแรกคิดว่าซีลเครื่องรั่วเพราะว่ารถกันอายุนานแล้ว ก็ทำการเปลี่ยน ก็ยังสตาร์ทติดยากอยู่เหมือนเดิม นะครับต้องสตาร์ทอยู่ 40-50 ครั้งถึงจะติดนะครับ พอติด สตาร์ทครั้งต่อไป สตาร์ทได้แต่ว่าถ้าจอดทิ้งไว้แล้วเครื่องเย็น รถสตาร์ทติดยากนะครับ นี้ผมก็ได้ ไปหาข้อมูลหาความรู้มาเพราะว่าไม่ถนัดรถ RC นะครับ ก็ได้จากกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆชาวช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มานะครับ เขาบอกว่า น้ำมันอะ ที่ลงมาในจังถ้วยเนี่ย คือมันไม่มากพอ นะครับ เขาถามว่า ไอ้น้ำมันลงเกินครึ่งถ้วยไหมผมก็ไม่เข้าใจนะตอนแรก ก็สอบถามกันอยู่พักใหญ่นะครับ ก็ได้ความประมาณว่า ตัวลูกลอยเนี่ย เหมือนมันจะเริ่มมีปัญหานะครับ ก็ บางคนก็บอกให้เปลี่ยนคาบูนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีงบ เขาก็บางคนหลายๆคนก็บอกลองดัดลูกลอยดูก่อนนะครับ อันนี้ผม ก็ทำการดัดนะครับ ตอนแรกมันปิดได้อยู่ประมาณนี้ เนี่ยประมาณตัวนี้ ก็คือเต็ม ตอนนี้ก็ น่าจะมิดเริ่ม ก็น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ดัดมากดัดน้อยยังไงเดี๋ยวค่อยปรับแก้อีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอประกอบ ก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ บูไปยืมน้องเข้ามานะครับ ก็มาปุ๊บสตาร์ทประมาณ4 ทีติดนะครับ เดี๋ยว นี่ผมก็ประกอบใส่เสร็จเรียบร้อย ใส่ผิดเส้น ใส่ผิดรูนะครับรูน้ำมัน เอามาใส่รูอากาศ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดู จะได้หรือเปล่านะครับ สรุปว่านะครับ คาบูเสียนะครับ ถ้าอาการอย่างนี้ ก็คือหาลูกใหม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้คาบูลูกใหม่มา เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ แต่คาบูลูกนี้นี่ก็แท้ติดรถเหมือนกันตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ แต่ คาบูรั่วเฉยๆนะครับ เดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับสำหรับ RC คันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม